ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักและก็มาลงมือทำเรื่อง BNB Vault กันนะครับไปชมกันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20%เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับ Proอ๋อง Channel นะครับคลิปนี้เรา จะมาพูดเรื่องของบริการทางการเงินอีกบริการหนึ่งของ Binance นะครับหรือที่เราเรียกว่า BNB Vault นั่นเองนะครับก็คือเป็น คำว่า Vault เนี่ยมันเหมือนเป็นห้องขุมทรัพย์ห้องสมบัติอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ BNB Vault เนี่ยหมายถึงการที่ใช้บริการของ Binance ทางการเงินเนี่ย นะครับหลายๆบริการพร้อมกันผ่านเหรียญ BNB นั่นเองนะครับซึ่ง BNB เนี่ยเป็นเหรียญของ Binance นะดังนั้นเนี่ย เมื่อเราฝากเหรียญ BNB เข้าด้วยบริการ BNB Vault เนี่ยมันจะเหมือนการใช้บริการหลายๆอย่างพร้อมกันไม่ว่าจะเป็น Saving แล้วก็ Launch Pool นะครับหรือว่าจะเป็นตัว DeFi ต่างๆนะครับใช้บริการพร้อมกันดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ มาชมกันก่อนอื่นเราก็คงต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Binance เหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่หน้าแรกนะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Binance นะครับ วิธีการใช้บริการ BNB Vault เนี่ยง่ายๆนะครับ ลองไปที่เมนูกระเป๋านะครับ เมื่อเข้ามาแล้วมาที่ Wallet Earn นะครับเห็นไหมอยู่ที่ Wallet Earn แล้วตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ ซื้อผลิตภัณฑ์นั่นเองซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของ Binance เกี่ยวกับการเงินมี3นะครับ3แบบแบบแรกคือ flexible แบบที่2คือแบบ fixed นะครับ แล้วแบบ3คือแบบ ความเสี่ยงสูงนั่นเองนะเห็นไหมเขาจะเรียงไว้ให้แบบ flexible แบบ fixed แล้วก็แบบความเสี่ยงสูงซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยก็มีแบบย่อยลงไปอีกนะ ส่วน BNB Vault เนี่ยอยู่ในแบบ flexible นะ เมื่อเราเข้ามา flexible ปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแบบย่อยเห็นไหมครับ flexible saving มี launch pool แล้วก็มี BNB Vault อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ BNB Vault เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เรากดไปดูตอนนี้ BNB Vault เนี่ย มีคนใช้เยอะนะก็เลยทำให้ บริการบางตอนนี้มันไม่ได้หลากหลายมาก นะครับเนื่องจากมันให้บริการนะครับในเวลาเดียวเนี่ยพร้อมกันไม่ว่าจะเป็น Saving Launch Pool หรือว่าจะเป็น DeFi นะครับซึ่ง บริการพวกนี้พอ Binance ออกมาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มดังนั้นเนี่ย BNB Vault เนี่ยเราทำ BNB Vault ไว้กับ Binance เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงทุกบริการได้มันต้องดูด้วยว่าบริการนั้นมันว่างอยู่หรือเปล่ามีบริการอะไรบ้างนะช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงจะเห็นได้ว่าตอนนี้ BNB Vault ที่ จะเริ่มใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ รางวัลของฉันก็จะเป็นเกี่ยวกับเหรียญที่ชื่อว่าโดโดนั่นเองผลตอบแทนอื่นๆตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เราจะเริ่มทำการ stake เลย คือการทำ BNB Vault นี่ก็คือเราจะเอาเหรียญ BNB ไปฝากเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็จะเอาเหรียญ BNB ของเรานี่แหละไปใช้บริการต่างๆนานานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับโหมดอัตโนมัติเนี่ยถ้าเราเปิดไว้เนี่ย BNB ที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ ประมาณ 7 โมงเช้าจะถูกโอนเข้าไปทำการปล่อยกู้ด้วยนะ ในการที่จะเอาไปใช้บริการ ต่างๆนะครับ เพื่อที่ให้เราเกิดผลกำไรนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เข้าไปดูที่ BNB Vault ก็กดปุ่ม Stake หรือว่าจะกดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เขาจะบอกเห็นไหมโอนอัตโนมัตินะครับ ทุกเวลา ประมาณตี 2ของ UTC บวก 0หรือประมาณ 7 โมงเช้าบ้านเรานะครับ ก็ให้ทำการ โอนเหรียญเข้าไปเพื่อที่ใช้บริการ เป็นการเติมนั่นเองนะผมก็เปิดไว้ก่อนนะครับ กดปุ่ม Stake เลยนะครับตรงนี้ สูงสุดเลยไหมนะครับ เห็นไหมเหรียญเนี่ยอยู่ในไหนอยู่ใน spot นะครับ BNB บอกอยู่ใน spot นะใส่เลยสูงสุดนะครับ แล้วกด ตรงนี้ครับยอมรับเสร็จกดยืนยันไป หลังจากนั้นเรารอรับปันผลอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ง่ายแค่นี้เองแค่เรามี BNB เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าอ้าวแล้วยังไงอ่ะ คือมันอยู่ในโหมด flexible นะ ดังนั้นเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาไปให้บริการอะไรบ้างตอนนี้นะ แต่ว่า เราจะได้รับปันผลเนี่ยก็คืออีกวันถัดไปนั่นเองนะครับ จะไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวนี้รู้เลยนะ มันจะเป็นอีกวันถัดไป ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ปอกก็จะพูดเรื่องของตัว BNB Vault ตอนเริ่มต้นนะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปตอนต่อมาอีกนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะทำคลิปทีเดียวยาวๆนะ เอาเป็นว่าเราเริ่มกันก่อนอ๋อ BNB Vault ทำอย่างนี้นี่เองนะง่ายๆ แค่นี้เอง นะครับ จบแล้วนะครับ เห็นไหม ง่ายๆแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะรู้รายละเอียดนะครับ สามารถอ่านรายละเอียดข้างล่างได้ด้วยนะ เนี่ยจบแล้วปอกก็ทำ BNB Vault เอาไป staking เรียบร้อยนะครับ แล้วถามว่ามันอยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าเกิดเราจะเลิกทำยังไงก็กดที่ unstake นะครับ ก็ได้นะ หรือว่าเราจะกลับไปที่หน้า earn กันต่อ ไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้า earn นี่มาแล้วเห็นไหมเอ่ยนะครับ BNB Vault นะครับจำนวน BNB เราเท่านี้นะ 5.86 เนี่ย แล้วก็ annual นะครับ annual yield ของเราอยู่ที่ประมาณ 0.67% นะ ประมาณนี้เลยนะครับก็จะดูรายละเอียดอะไรมากมายกับมันไม่ได้นะ เห็นไหมครับ คลิกคลิกอะไรไม่ได้เลยนะครับ BNB Vault เห็นไหมจะบอกรายละเอียดเอาไว้ตรงนี้ แล้วทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้ เราจะเลิกนะครับ เราจะเลิกทำยังไง เราก็ต้องไปที่ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับลองกด unstake เนี่ย BNB Vault ที่เราใส่เอาไว้นะครับ เนี่ยเรากด unstake ครับ สูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ถอนทันทีก็ได้นะครับ หรือว่า จะ รอโอ้โหไหนๆจะฝากไว้ 3-4 ชั่วโมงแล้วเสียดายนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้ถอนก็เลือกแบบปกติเราก็จะได้พรุ่งนี้แถมดอกเบี้ยมาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ด่วนๆเลยครับ เราก็บอกทันทีดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นหรือว่าจะเสียเวลาในการปล่อยกู้ไปสักพักแล้วช่างมันเถอะไม่สนใจนะครับก็ถอนทันทีก็ได้นะ แต่ผมจะถอนทันทีให้ดูก่อนนะ กดตรงนี้ยืนยันนะครับแล้วพอกดยืนยันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นไหม stake ล้มเหลวเรียบร้อยครับเราไม่มีเหรียญอยู่ในนี้แล้วกลับไปดูที่ earn กันนิดหนึ่งนะครับหายไปแล้ว แล้วก็กลับไปดูที่ spot นะครับเหรียญ BNB เรากลับมาแล้วนะครับซึ่งตอนที่เราเอาไป earn เอาไว้เนี่ยเหรียญ BNB เราจะหายไปจาก spot นะ มันจะถูกส่งไปล็อกเอาไว้ใน wallet earn ก็จะประมาณนี้นะแต่ผมจะขออนุญาต ย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการ earn เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งเป็นตอนที่2ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในคลิปนี้ยังไงเราก็ต้อง earn นั่นเองต้องเอาไป staking เอาไว้นะครับไปที่ซื้อผลิตภัณฑ์ขออนุญาตเลือก BNB Vault นะครับหลังจากนั้น กดอัตโนมัติด้วยถ้าเกิดว่ามี BNB โผล่ขึ้นมาทุกวันเนี่ยขออนุญาต 7 โมงเช้าเนี่ยใส่เข้าไปให้ด้วยนะแล้วกด stake นะครับ ใส่ทั้งหมดที่เรามีนะครับ 5.8 กดว่ายอมรับข้อตกลงกดยืนยันไปเรียบร้อยตอนนี้ส่ง BNB ใน Wallet Spot เราไป stake เรียบร้อยนะครับถูกล็อกไว้แล้วที่ Wallet Earn ตามที่เห็นด้านล่างนี้นั่นเอง นะครับไปดูที่ Spot ครับ BNB ไม่มีแล้วเห็นไหม หายไปแล้วนะครับคือถูกส่งไปล็อกไว้แล้วนั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดที่ จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ BNB Vault นะครับขั้นตอนเริ่มต้นว่าทำยังไงเดี๋ยวยังไงเราไปชมกันในตอนที่2เกี่ยวกับ BNB Vault เรื่องของรายได้ต่างๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรจะเป็นสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมติดตามช่องโปรอ๋องต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ